แม่ชื่นใจเอ้ยชื่นใจพี่นับตั้งแต่นี้ จะตรอมตรอ
เสียดายแต่แก้มเสียดายแต่เก็บเสียดายแต่ก็กันแต่ แม่บุญสมเสียดายลูกก่อน ที่กลึงกลมมาผัวเคยได้ชม อันนงนาง
ได้แต่แก้มที่เคยแย้มเคยยิ้มมาและดูพราวพริม ดังเดือนสางจะได้รูปทรง อนงนางบัดเอวหล่อนบาง จังสมบูรณ์
เสียดายประทุมเอ๋ยที่ตุ้มตังผัวเคยได้อังแอบอกบุญนะเสียดายเนื้อนิ่ง ตั้งปุยนุ่นนะผัวเคยได้อุ่นแอบอกอิงเอ้ย
อันละเสียดายแต่ก่อนที่เคยอ่อนระโทษที่เคยกอดกับพระรถให้นอนนิ่งนิ่งเสียดายเนื้อเย็น เย็น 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 มันช่างเย็น จริงเนื้อน้องเย็นจริง ว่าคงคา
ไม่อยากเพราะเคยได้หดหูสิและเคยได้แนบสนิท ในนิทรางไม่ยามกลางคืนเจ้าจะตื่นขึ้นมาพวกเคยกอดเคยคว้าไว้กับสวง
อันละท่านน้องรู้ ว่าพี่นี้โอเมรี คงน้ำตาร่วงไม่ยามจะไกล แต่ใจยังห่วงสะท้อนในสวง หัวใจพี่ขอลาแล้วนะ เมรีเอ๋ย ขอลาแล้วนะเมรีเอ๋ยเราต้องจากกันเลย ในชาตินี้ไม่มีวันละใหม่ก็จะไม่เมรี จากกันวันนี้เราต้องจากกันเลย เอ้ย จบ
ผ่านไปนะครับพระรถเมล์ตามคำขอ
เอาละตอนนี้เดี๋ยวเรียนเชิญญาติญาตินั่งล้อมวงกันเนาะนะฮะนั่งล้อมวงกันนะครับเอาบนเก้าอี้ก็ได้เอาคุณเวียงจัดเก้าอี้ไหนเลยคุณต้อม ข้างล่างได้แล้วมันจะแคบไปมะได้มะ อันนั่งให้เป็นวงกลม
อ๋อยายนั่งไม่ได้ไม่เป็นไรนะเก้าอี้ก็ได้ยาย
เก้าอี้ก็ได้นะ มาเดี๋ยวจัดแป๊บหนึ่งนะ เราจะมาเข้าสู่พิธีการสำคัญในช่วงท้ายของการทำขวัญนาค นั่งบนเก้าอี้ยายนั่งได้มะ ตรงนี้ <laughs> ล้อมเลยล้อมรอบนี่เลย เชิญเลยจ้า อย่านั่งเบียดกันนะจ๊ะอย่านั่งซ้อนกันอ่ะ <laughs> ทำไม ตรงนี้ครับหลังหมอแกะหลังหมออุทัยรัตน์นี่ยังว่างอยู่เลยนั่งเหมือนล้อมวงกินข้าวอ่ะนะจะได้ส่งเทียนกันถึง นะครับจะได้ส่งเทียนกันถึง อ๋อมีกล้องวงจรปิดด้วยนี่เขาถ่ายตลอดงานเลย นะ
ครับก็เก็บภาพเอาไว้เนาะ ตอนนี้ก็ทางด้านหลังหมอนี่ยังว่างอยู่นะครับมาเลย
เชิญจ้า ตรงนี้อีกสัก อีกหน่อยนึงนะอีกสัก 5-6 ท่านนะครับ ปึ๊บ ตรงนี้อีก3คนนะจ๊ะ ได้เลยครับ
นี่แหละสวยแล้ว
ได้เลยจ้าตรงนี้มาตรงนี้เลยคนหนึ่งจะได้ส่งเทียนให้อีก นะครับอีกคนหนึ่งเชิญจ้ะ น้องชายนะพวงเชิญยิ้มเนี่ยนะแกะเนี่ยนะ
ครับ
น้องชาย
ครับผมเป็นน้องชายเขา
แค่บอกทำไมเหมือนนะพวงอ๋อน้องชายของนะพวง
อ๋อ ครับเดี๋ยวก็เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพิธีการแล้วก็เริ่มกันต่อ